ตอนนี้คุณหมอมาดูพี่งามนะคะ แต่เราก็ต้องล่อเด็กป่วนไว้ทางนี้นะคะ ทุกคน <laughs> ถ้าไม่งั้น คุณหมอทำภารกิจไม่เสร็จแน่นะคะ นะคะ ตอนนี้คุณหมอก็จะ เจาะเลือดนะคะ เอาเลือดพี่งามไปตรวจเนาะ เพราะว่าตอนงามตาน่ะ งามตาก็ มีเชื้อ เฮอร์ปีเนาะนะคะ เราต้องล่อ เราต้องล่อเด็กน้อยไว้นะคะ ทุกคน พี่งามไม่สบายนะคะ พี่งามซึม กล้วยคาย กล้วยหนูเหรอ พี่งามหายไวๆนะครับ
มาวันตลอด ถูกไหมเขาก็ ก็ใช่ก็ จริงๆเป็นแต่ไปทำ ไม่ใช่เหรอ เออ ดังนะ ใช่ จะเป็นไอ้ตัวนู้น ใช่ตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นสองรอบแล้ว
ไหนแม่ชิมดูสิอร่อยไหมกล้วยเนี่ย อืมทุกคน
กินเมื่อกี้นี่เอง ไม่ไม่ไม่เคสที่ตอนที่มารักษาตัวเล็กไงตอน เนี่ยล่าสุดเนี่ย ประมาณน่าจะเดือนก่อนอ่ะก็เลยไปละ
ดูพี่งามดู
ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็น มันก็เริ่มมันหายไป ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มัน มันคือว่ามันปกติมันหายเป็นเป็นก้อนนี้ใช่ไหมก้อนก้อนอันนี้มันเป็น เป็นเป็น มันมันบาด ไม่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  ก็บอกว่าสับปะรดมัน ครอบครัวผมไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่หรอกสับปะรดอ่ะ กินสับปะรดมันเป็น คือแบบคือเราก็ให้กินนะแต่ว่าไม่ไม่ไม่ให้ให้เป็นให้ให้ให้เป็นแบบ ถ้าเป็นขาแล้วมันมันย่อยยาก คือมันก็อยู่ที่ภูมิคุ้มกัน
ดูพี่งามคนเก่ง
เออ นะ ที่เราสองสองรอบแล้ว
พี่งามนิ่งๆลูก นู่นค่ะ คุณหมอกำลังวัดไข้ให้พี่งามอยู่นะ
เฮ้ย
อืมค่ะทุกคน หมอวัดไข้อยู่ค่ะทุกคน
เอา เฮ้ย
รอดูว่าคุณหมอจะว่ามีไข้หรือเปล่า
นะครับ นี่ไง วิธีทำให้ช้างมันรับไข้ได้คือเราก็กดให้มันก้มหัวลงอ่ะเหมือนมันจะยกล้อหลังเหมือนมันจะดั้มดั้มขาหลังอ่ะ เอา มันก็ต้องแบบก้มลงเออใช่โอเคไหม เอา
ได้หรือยังคุณหมอ
โอเคนะ โอ้ไม่ใช่โอ้เก่งมากเลยไม่ใช่
มีไข้ไหม
ปวดปวดท้องอ่ะต้องให้ดัน
คุณหมอบอกว่าไม่มีไข้นะคะ
เออเออดีดีดี ครับไอ้พวกนี้มันหายเพราะว่ามันโดนเข็มแก้ปวดนะ มันหายเลย
ก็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 
เคย เออน่าจะเป็นตัวแรกๆที่อยู่ในกระแส
พี่งามไม่มีไข้นะคะทุกคน
ที่เป็นมือปีนะเป็นเลยนะ ใช่ตัวนี้แหละที่เคส หมอนะหมอแอม ใช่นี่ตัวนี้เลย ใช่ตัวแรกเลย หนึ่งขวบ
ขวบกว่าค่ะหมอ
อืมหนึ่งขวบ เออหมอนั่นเขาเขาอยู่ในเคสของเขานะในอยู่ในโครงการของเขาอยู่แล้ว เพราะว่าเขา
กรอบมอง
เขาเพาะมาตั้งแต่เล็ก เขาเป็นคนวางไข่เองมั้ง อ่าโอเคครับ ครับ
โอเค
ป้องกันเลย
นี่คุณหมอจะฉีดยาแก้ปวดให้พี่งามนะคะ แล้วก็เอาเลือดไปตรวจดูเชื้อไวรัสเฮอร์ปีนะคะ
มากเลยนะข้าวตรงนี้นะ
ซึ่งช้างเด็กเนี่ยก็จะมี
อันนี้เป็นหลายวันนะเป็นอาทิตย์เลยนะ
หลายๆเชือกนะคะที่
พอฟื้นปั๊บมันเล่นเรา
เป็นโรคนี้แล้วก็บางเชือกก็
เหยียบเราถ้าเราน่วม
รอดปลอดภัย บางเชือกก็น้องก็เสียอย่างเงี้ยเนาะนี่เราก็ตรวจหาเชื้อดูก่อนนะคะ
ผมไหม
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่งามด้วยนะคะ
โอ้ย มันเริ่มฉลาดเลยวันนี้นะ บทแค่ใช่
ให้พี่งามหายไวๆ จะได้กลับมาซนเหมือนเดิมนะคะ
เริ่มฉลาดเลยทุกวันนี้
เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ไอ้อันนั้นอันนั้นได้ มันต้องต่ำ ใช่จะต้องบทใจกับที่ระบบ